ทุกอย่างที่เคยเห็นในวันนี้สวยงามกว่า เพราะมีเธอ ฉันได้ค้นพบว่าดีเท่าไร ที่ได้มีเธอร่วมทางกันไป เชื่อไหมว่าฉันยิ้มง่ายกว่าทุกวันที่ผ่านเมื่อฉันมีเธอตรงนี้ จะทำให้โลกนี้มีกว้างเกินไป และทุกวินาทีฉันมีความหมาย เพราะเธออย่าทิ้งกันไปเพราะฉันชอบที่ได้มีเธอ